เป็น
อ้ายค่อยๆห่างเหินน้องได้พอเผชิญกับความ เหงา อ้ายลอยไปมีเขา
แม่นเครื่อง
แล้วมาบอกลาเขา
หน้า หน้าเครื่องนี้แม่มันเริ่มบ่ดีแล้ว
เมื่อนี้สิขอ
ไม่ได้เป็นว่าผมหนูด้วยอันนั้นก็เป็น
คืนดี ตอนนี้คือบ่ รักษา
มันหยองควรเลยนะแม่
มาคอยมาย้ำน้องเบิดใจ
ปกติเป็นคนหัวหยองหัวหยอง แต่ว่าช่วงเครื่องตรงนี้ก็คือเสื้อยืดเสื้อยืดจริง
อ้ายทิ้งน้องแล้วไปมี
มันก็ไม่ได้ตรงนะ
ผู้ใหม่
บักแซลมอนบ่
น้องก็ทำใจคนเดียวลืมอ้า
โอ้ย แต่ว่าปานันล่ะ ถ้าไปหยองแบบเซ็กซี่ออกมา
ย สิมาหักมาหดน้องจังตอนนี
เป็นคนผมอยากโศกบ่
เป็นอ้ยากสูง
ตอนที่น้องลืมอ้ายได้
เป็นจบ
เป็นหยังตอนนี้จังบ่ใส่ใจ เมา ค้างที่ให้ตอนน้องเบิดใจแล้ว เฮ็ดคือจังว่าใจนี่ล่ะ บ่ห่วงบ่หายแล้วอ้ายบ่หึง น้องสิไปไสก็ไป บ่ถามว่าไปกับไผ ทั้งที่เฮาคบกันมาโดน มีหยังกันน่าสิบอกกันแน่ บ่แม่นคือไหลเด้
ได้อยู่
ให้ใจกำพร้าความหัก
เป็น
อ้ายค่อยๆห่างเหินน้องได้พอเผชิญกับความ เหงา
เก็บ
อ้ายลอยไปมีเขา
แม่นเครื่อง
แล้วมาบอกลาเขา
หน้า หน้าเครื่องนี้แม่มันเริ่มบ่ดีแล้ว
เมื่อนี้สิขอ
ไม่ได้เป็นว่าผมหนูด้วยอันนั้นก็เป็น
คืนดี ตอนนี้คือบ่ รักษา
มันหยองควรเลยนะแม่
มาคอยมาย้ำน้องเบิดใจ
ปกติเป็นคนหัวหยองหัวหยอง แต่ว่าช่วงเครื่องตรงนี้ก็คือเสื้อยืดเสื้อยืดจริง
อ้ายทิ้งน้องแล้วไปมี
มันก็ไม่ได้ตรงนะ
ผู้ใหม่
บักแซลมอนบ่
น้องก็ทำใจคนเดียวลืมอ้าย
โอ้ย แต่ว่าปานันล่ะ ถ้าไปหยองแบบเซ็กซี่ออกมา
สิมาหักมาหดน้องจังตอนนี
เป็นคนผมอยากโศกบ่
เป็นอ้ยากสูง
ตอนที่น้องลืมอ้ายได้
เป็นจบ
เป็นหยังตอนนี้จังบ่ใส่ใจ เมา ค้างที่ให้ตอนน้องเบิดใจแล้ว หนูขอลาก่อนนะคะ ตอนนี้แบตไม่ไหวแล้วค่ะ ตอนนี้เหลือ
แบบ
ขออนุญาตลงไหลด้วยค่ะ
แม่นค่ะอีสานก็จะขอพื้นที่คือกันค่ะ
แต่ทำไมไม่ขอให้มัน
พี่หยองปิดยังไงอะปิดไม่เป็น
เอาหมดเลยได้ไหม ปิดกดแซ่ กดแซ่
ค่ะหนูขออนุญาตลงไลฟ์ก่อนนะคะ บ๊ายบายค่ะ สวัสดีค่ะ ขออนุญาตลงไลฟ์นะคะ สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
เอา